โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เรามากับเกม Minecraft กันอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้เรามาเล่น map นะ The Lost Potato Chapter สอง นั่นเองนะ ก็หลังจากที่ Chapter หนึ่ง จบไปนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ทุกคนคงจะได้เห็น Special คลิปไปแล้วนะ ก็คือมันเป็นความ fail ครั้งยิ่งใหญ่อย่างที่พูดนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ชีวิตนี้ต้องเรียนรู้ความผิดพลาดอะไรอย่างนี้นะ ก็มาอ่านเลยนะ The Lost Potato Chapter สอง แล้ว yes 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 Use the custom resource pack นะ ตอนนี้เราก็ใช้ เอ่อ ที่ resource pack ที่เขาให้มานะ ก็คือ resource pack John Smith Legacy นะ ถ้าอ่านไม่ผิด คุณต้องเล่น chapter หนึ่ง ก่อนนะ ก่อนที่จะมาเล่นแบบนี้นะ คือ The Lost Potato Chapter สอง แล้วก็สำหรับ Minecraft หนึ่งจุดหก แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ใน หนึ่งจุดหกจุดสี่ นั่นเองนะ แล้วก็ choose difficult and press start ให้เลือกความยากแล้วก็กดเริ่มนะ อ่า server setting จ้ะจ้ะถ้าคุณสามารถทำลาย fence ได้เนี่ย Can you break this fence by hand คุณสามารถทำลาย fence นี้ได้ไหมนะ ถ้าสามารถทำลายได้ให้ set นะ game mode to adventure นะ slash game mode สอง แต่ว่าเราไม่สามารถทำได้นั่นเองนะ แล้วก็ youtube dot com นี่นี่นี่นะ แล้วก็กด ห้ามทำลายบล็อกต่างๆ ห้ามใช้สูตร ห้าม เอ่อ you can break คุณสามารถทำลายบล็อกทุกบล็อกได้ในโหมด Adventure นะ สามารถทำลายบล็อกอะไรก็ได้ที่มันเอากำหนดมาแล้วทำลายได้ อย่างเช่นกระจกอย่างเงี้ยนะ อันนี้สำหรับ Multiplayer ซึ่งไม่ใช่นะ เราเล่นใน Single Player นั่นเองนะ มาเดี่ยวๆ normal เหมือนเดิม อีอีโอเค start <coughs> โอ้โห ที่เดิมเลยเนี่ย อู้ <gasps> เอ้า นี่เราต้อง bye bye หมูอีกแล้ว เอาไป I will take care of the pig ฉันจะดูแลหมูเอง ออกไปจากที่นี่นะ get out of here <laughs> ฉันจะดูแลหมูเอง นี่อะไรเนี่ยอ๋อโน้ต no เอาไม่ อะไร <gasps> Random Stranger bye bye โอเค ดอลิกอีกแล้วเหรอ Might be keeping the last potato in his armory ดอลิกเนี่ยต้องดอลิกเนี่ยเอา potato ชิ้นสุดท้ายของเขาไว้ในชุดนะเสื้อเกราะอะไรแบบนี้ ถ้าจะเข้าไปข้างในเนี่ย คุณต้องหาห้องสมุด อันดับแรกคุณต้องหาห้องสมุด อ่าระวังด้วย you might be really clever คุณต้องฉลาดนะแอนและก็แข็งแรง แล้วก็ไม่ห้ามตายอะไรเงี้ย but I talk to someone แต่ว่าฉันคุยกับบางคนนะ This lady called to the and she told me <coughs> Said if anyone เจ้าชายพูดว่าถ้าใครที่สามารถ คือใครที่สามารถเอาใครที่เอา potato ออกมาอะไรเงี้ย เขาจะทำลายมันนะ เราต้องไม่ให้เกิดเรื่องอย่างนั้น I will meet up with you later ฉันจะเจอคุณในอีกต่อ เออฉันจะเจอคุณอีกในไม่ช้าอะไรงี้ป่ะ เออ ไม่รู้อ่ะมิ เออ ช่างมันเถอะ ไม่รู้อ่ะ <laughs> Random Stranger อาจาก Random Stranger โอเค Stone Iron โอเค เอาหนังสือไปด้วยเผื่อต้องใช้ อ่า ใช้ stone ก่อนแล้วกันเนาะ ก็นี่มา นี่มานี่ นี่มานี่ แล้วก็ เออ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  แล้วก็เก็บนี่ไป Checkpoint โอเค ข้างหลังนี่มีอะไร อืดจึ มีลาวากับอะไรไม่รู้ ซึ่งเราต้องไปทางไหน ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ ไว้ spider spider อู้อู้ไหลลาวไหลลาว อุ้ย โอ้โห เป็น cave spider ด้วยนะ ติด poison เจ็บจุงเบย อะไรเนี่ยอ๋อมาแนวเดียวกับ The Lost Potato Chapter หนึ่งเลย จะไปยังไงเนี่ย เฮ้ย ตกไปตรงนู้น อึดจึ๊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 ดตรงนี้ ตรงนี้ ตรง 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 ตรงนี้ ตรงนี้ อึด โอ้โห เสียวฟุดฟุด เสียวฟุดฟุดอ๊ะกิ๊กกิ๊กโอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย ถึงแล้ว อะ What ทำไม Why ก็มาถึงแล้วไง What the บ้าจริง หรือเราต้องลงไปข้างล่างมีน้ำ ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ อึ๊บ อือหือ ชัดเจน เพื่อ อ๋อ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนมีกล่องไหมไม่มี โอเค let's go ดีมันมัน อู้สวีโอ้โห diamond sword กับ emerald สองอัน ได้ knockback หนึ่งกับ sharpness สอง ชาลี อ้า สวัสดีชาลี ทุบได้ไหม ได้ด้วย เผื่อไว้ทำอาหารนะ แต่ไม่มีเห็ดสีแดงนี่ นี่ป่ะเนี่ยเห็ดเห็ดสีแดง <gasps> ไม่ใช่ นี่ไงเห็ดสีแดง เห็ดหลินจืด ใช่ไหมทำได้ไหม อย่างนี้ต้องลอง อ๋อ ได้จิมๆด้วย ออกมา เห็ดที่นี่เป็นของฉันแล้ว ชึบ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 เก้ากับเจ็ด เก็บไปให้หมด เฮ้ย เอาแตงโมทำลายไม่ได้ สิบสามกับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ไม่คิดว่าจะต้องได้กินขนาดนี้ แต่ว่าก็เก็บเก็บไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย เสียเวลาจริงๆ ใกล้หมดแล้วเนี่ย ครบ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสาม โอเค ไปไหนต่อ นี่หรือเปล่า วู้อ๋อ ฉันเห็นกล่อง ชึบ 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 โอเค ตรงนี้มีบันได <coughs> ไปเตอร์อีกแล้ว อืม ทำไมมันแยกเป็นสองทาง เราไปตรงนู้นก่อนดีกว่า เชื่อ <laughs> ทัน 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 โอ้ เกือบแล้ว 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 อะไรเนี่ย สนุส สนัส โกนักเก็ต แล้วก็เมลอน เดี๋ยวเพิ่งกินดีกว่า เผื่อต้องใช้ โอเค นั่นอะไรอะที่นี่ที่ไหน นี่อะไร ให้คุณเอาเมลอนอันนี้ไปนะ ถ้าเมื่อถ้าคุณจะถ้าคุณต้องการ I don't need them ฉันไม่ต้องการมัน ไหนไม่เห็นมีเมลอน นี่ไง gold nugget แล้วก็ skeleton skull นะ เป็นไอ้นี่นี่เอง เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ yes ไหนอะไม่เห็น อู้ ไม่เห็นมีเมลอนเลย นี่ปะนี่ปะนี่ปะตรงนี้ปะไม่มี ไม่มี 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 โอ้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 ฉันเห็นบางสิ่งบางอย่าง สวัสดี สวัสดีอะหาย มานี่ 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 จะไปไหน จะไปไหน มันบอกไม่ได้ไปไหนนี่ <laughs> ตายซะ อี มองเห็นกันไหม ปักท็อตนิดหน่อย แล้วก็เอาท็อตออก อึ๊บ <laughs> ทำไมบล็อกมันเป็นสีฟ้า ไม่รู้ <gasps> มา ฉันรู้แล้วมันให้กระดูกฉันมาเพื่ออะไร เออ เจ๋งมากอีหนูปะ Let's go with me Bon appetit นะสำหรับเออ by print print doric อีกแล้วนะ Cook shop มีแมปด้วยเนาะเดี๋ยวอ่านในนี้ก่อน So much what about some pork chop อ่าแล้วแล้ว pork chop ล่ะอะไรอย่างงี้ It's so fresh still warm oh and by the way I just visit the that stupid นะ villager hop stop อีกแล้ว <laughs> yesterday and his neighbor neighbor as well does this picture look familiar Bon appetit Pinderic อันนี้ป่ะ picture อ่ะ เดี๋ยวนะ เลเวลศูนย์ทับสี่ <gasps> Innocent Piglet อีกแล้วเหรอ เก็บไว้เก็บไว้ หมา ไปไหนหมามานี่หมา <gasps> นี่มันดงหมา วอน โอ้โห นี่คือฆาตกรปะวอนต้องการ โอเค เก็บไว้ แล้วก็หาหมา มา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  น่อ อย่าเรื่องมากได้ไหม เออ หลายๆตัว เออ หมด โอเค โอมจงยืน โอมจงยืน เบาๆ Let's go ไปต่อ อ่าอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอ อุ๊ สงสัยเป็นนักโทษจริงๆนะ อะไรเนี่ย Hot Dog Free Master บ๊อบพูดไว้ เดี๋ยวนะ แล้วอีกทางนึงที่เราไม่ได้ไปนี่คืออะไร ฉันอยากรู้ <coughs> ตอบฉันหน่อย ก็มันติดนี่หว่า ต้องมาอย่างนี้อันเดียวโด ปะกลับกันอีหนู แงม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  สวัสดี เอ่อ ซี ดี player อ่า เอาอันนี้ไปด้วย ฮ่าฮ่าบ๊อบ สวัสดีจ้า บ้าหรือเปล่า อะไรเนี่ย Hello อ่ะสวัสดี Music Deed Wet กับ Wet อีกแล้วนะ ไม่เป็นไรถึงจะไม่ชอบเพลง Wet แต่ก็ฟังได้นะ ที่ชอบคือชอบ Melo High นะ <laughs> Dear Lord นะ You look really sad คุณดูเศร้ามากนะ ข่าวร้าย เออ ฉันขอโทษสำหรับอะไรสักอย่างนี้ด้วยนะ Can I offer you some questionable quality melon or mushroom to ease your pain? จวนคาร์ลอส <laughs> จวน just as our our last hot dog นะ เก็บไป <gasps> ตกปล่อยมัน อ้าวไก่นี่ไงจวนคาร์ลอส อ่าอ๋อ checkpoint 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 คือ คือ checkpoint อยู่ข้างหน้าไง อาร์ ไอ พี หมาตายหมดยังเนี่ย โอ้โห ย้อนไกลเลยทีนี้ โอ้โห คือ checkpoint อยู่ข้างหน้า แล้วเดินตกเฉย เฮ้ย มาผิดทางนี่หว่าลืม เฮ้ย หมายังมีอยู่เหรอ ตะกี้เห็นตกตายไปแล้ว เสียใจซะจริงๆ รู้สึก รู้สึกโง่ <laughs> อยู่ดีๆ คือหมามันบังไง เออ หมามันบังอ่ะ ผิด ผิดที่หมาจริงๆนะ คือถ้าหมาไม่บังอ่ะ เราคงไม่ เราคงไม่ตกอ่ะ ใช่ใช่ คือหมามันบังทางไง นึกว่ามีทางเดินให้เดินอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ ถูกต้องที่สุดนะ ไม่รู้เลยโทษหมาก่อน กล่องนี้เราเปิดแล้ว แล้วนี่อะไรเนี่ย เอาหมาเพิ่มได้ไหม หมาตายหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย โอเค งั้นเราไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ปะ แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โห เราจะแยกหลายทางทำไมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะเกาะ โอเค ตรงนั้นไม่มีอะไรเนาะ แล้วอันนั้นมันป้ายอะไรเนี่ย หมา โอ้โห ฉันไม่อยากทำแกตกนะ <gasps> บ๊ายบาย <laughs> เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ใช่ เจคาร์ลอส here to see his desit นี่คือเชือกของจวนคาร์ลอสนะ เจคาร์ลอสคือจวนคาร์ลอสหรือเปล่า น่าจะใช่ ไปกันเถอะ นี่เราต้องมาตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้โห แป๊บนึงเรา checkpoint อะ checkpoint checkpoint ไม่รู้แหละ ลง checkpoint ก่อน ให้ลงวะวะเนี่ย เออ มันคงให้ลงจริงแหละ นะ ไป เห็นว่ามันให้เมลอนมา เอ้า ถ้าตะกี้เมลอนมีอันเดียวนี่ เออ สงสัยไปตะกี้แล้วมันให้เข้าตัวมาเลยนะ โอเค Are you ready? Go! ว้าว ว้าว เกาะแล้วนี่ เกาะแล้วนี่ เกาะแล้วจริงๆนะ พูดจริงๆ เอ้ย เอ้ย เนี่ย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  อ่าอ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่รู้อ่ะ อ่านไปก่อน แน่หมาตาย อาร์ ไอ พี นะ Let's go โอเค เลิศ มาแล้ว โอ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่เข้าใจจริงๆนะ I don't understand หรือคีย์บอร์ดไม่ดีอ่ะ Yes ถึงแล้ว <gasps> checkpoint กด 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 <gasps> มาแนวเดิมอีกแล้ว อีกแล้ว อ้อโห หมาเดินดีๆ ขอร้อง บอกหมาเดินดีๆ เดี๋ยวตกเอ๊ะ <gasps> เนี่ยๆจะตกแล้วเนี่ย โอเค ตรงนี้ไม่มีทางให้ไปต่อ เพราะฉะนั้นก็ อูหู คือแบบ spider ถ้าจะทำใยขนาดนี้นะ ว่างๆก็มาออกเองด้วยอะไรอย่างงี้นะ ต้องให้คนอื่นเอาออกตลอดเลย ตลอดตลอดอะไรอย่างงี้นะ ต้องบอกไว้ก่อน ชึบ ชึบ โอ้โห มาโผล่ตรงนี้ เฮ้อ อ่า สวัสดีไปเป็นนี่อะไร poison กิน กิน ต้องกิน ไม่กินดีกว่า <gasps> หมา ถ้าไม่อยากเป็นหมาย่างก็เดินดีๆ โอเค you know อ้าว เดี๋ยวก็จะกลายเป็นคนย่างแล้วเนี่ย อ้าว <gasps> เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว ตรงนี้ลงได้ไหม ลงแล้วจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ไม่รู้อะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะได้จบ อี พี่ <laughs> สะเพร่าเนี่ยสะเพร่า สะเพร่าทั้งในชีวิตจริงและในเกม แล้วเราจะได้จบ อี พี แรกนี้เมื่อไหร่เนี่ย อึ๊บ จ้าเอ๋ นี่อะไรอะ โบนอีกแล้ว มาให้อะไรตอนนี้ มีโกนักเก็ตด้วย อันนี้อะไร โอเค อึ๊บ โอเค มา โอ้โห เนี่ยเห็นนี่ไหม โอ้โห ทำตาแป้นแลนใช่ อ๋อ ไม่ดื้อดีนะอีหนู ชึบ ตามมา ตามมา โอ้ รวดเร็วทันใจ ไวเหมือนโกหก เอ้ย นี่ต้องล่าหมาไว้ด้วยเนาะ Now steal what you want <laughs> ให้ขโมยสิ่งที่คุณต้องการนะ แล้วก็ออกไปจากที่นี่ You found Emery อ่า ดีมาก คุณเจอ ไอ้นี่แล้ว อะไรอะไอ้ โอ๊ย สะเกาะนะ โอเค ต้องการ ต้องการ ไม่ต้อง ต้องการหรือไม่ต้องการไม่รู้อะ ตอนนี้เอาไปให้หมด Library อ้าว ห้องสมุด อือหือ บุ๊ก เก็บไว้ เผื่อต้องใช้อีก ปุ่มอะไร กด โอ้โห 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 โอ้ย อ๋อ พอจะเข้าใจ มามานี่ อ๋อ เก่งมากอีหนู แล้วนี่อะไร <gasps> หมา sorry หางตกหรือยัง ยังไม่ตก โอเค ให้กิน โอ๊ย อ่ะ ให้กิน เดี๋ยวค่อยกิน ไปกันก่อน อะไรเนี่ย Hop Sop was here Hop Sop อยู่ที่นี่ เปิดไม่ได้ เอ้า เห็นกล่อง อ่า นี่ทุบได้ เอ้ย เจอ ladder แป๊บหนึ่ง หมาหมาหมาอย่าเล่นหมา เอ้าหมาอยู่นี่ แล้วใครเล่น โอเค ไม่มีอะไรก็ขึ้น ขึ้นบันได อืมอันนี้เป็นบันไดที่ขึ้นมา แล้วก็เขาวงกตเหรอ เออ อ๋อ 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 torch กับ gray dye เก็บไป เก็บไปให้หมดอย่าให้เหลือ ชึบ เอามา ใส่ iron helmet แล้วก็ใส่ diamond boot นี่ แล้วก็ใส่ golden legging ไม่เอา checkpoint แล้วก็ gold horse armor ของเต็มตัวเลยเราเก็บของที่ไม่จำเป็นไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ โมนี่จำเป็น gray dye เก็บไป string เก็บไป item frame เก็บไป นี่เก็บไป นี่เก็บไป เอานี่มาเอานี่มา หนังสือเก็บไปให้หมด lead เก็บไปไม่ต้องการ โอเค ไปต่ออะไรเนี่ย Private Office of Prince Doric นะ นี่เป็นออฟฟิศส่วนตัวของ Prince Doric โอ้โห แล้วมี letter แล้วมี use in of wool only เนี่ย โอเค เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาออกมาใช้นั่นเอง <laughs> ดูมีรูปหมาด้วย letter เออเออเออต้องอ่าน letter หนึ่งก่อนสิ ผิดแหละ ผิดแหละ letter สามไว้นี่ letter สองไว้นี่ letter หนึ่งมานี่ โอเค Oh my dear love นะ I will love you เออ ฉันจะรักคุณตลอดไป เออยัง uh, of course I don't care about that stupid villager animal hop stop ฉันจะไม่สนใจ hop เอ้ย ฉันจะไม่สนใจ village เออหมู่ชาวบ้าน นะ hop stop what kind of name is that anyway he think I'm his loving wife เขาคิดว่าฉันเนี่ย รักภรรยา but we know it not true แต่ว่าเราก็รู้ว่ามันไม่จริงนะ เยี่ยม I'm still his wife but I don't love him ฉันเอา เออฉันไม่ชอบไอฉันไอฉันไม่ชอบเขานะ I only love you เอ๊ะเอ๊ะอู้ ฉันรักคุณคนเดียวนะเอ็กกี้ by the way how did you like the hidden library นะ Entrance I design for you I can't wait ฉันไม่สามารถรอที่จะแต่งงานกับคุณได้แล้ว Can be Princess Doric Anika I can't wait to marry ฉันไม่สามารถรอที่จะแต่งงานกับคุณได้ คือมันอยากแต่งงานใช่ไหมเออประมาณนั้น Anika แล้วก็แล้วก็สองนะ stay away from my wife you bastard อ๋อออยู่ห่างๆภรรยาของฉันไว้นะ แล้วก็ letter สามถึงลูกชาย I have warned you several times that if you continue this evil อะไรเนี่ย พ่อของคุณนะ โอเค งั้นเดี๋ยวคลิป อี พี หนึ่งก็ต้องขอจบไปที่นี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมติดตาม เอ่อ เอ่อ The Lost Potato Chapter สอง อี พี สอง ด้วยนั่นเองนะ โอเค นี่คืออะไร โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ อย่าลืมติดตามชม อี พี สอง นะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย